สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ ครัวคุณย้งวันนี้เราขอเสนอเมนูแปลกสักนิดหนึ่งครับจะเป็นอะไรติดตามครับ และมาที่ส่วนประกอบก็จะมีหมูบดนะครับ กระเทียมสับละเอียดเลยนะครับ วุ้นเส้นหรือ เส้นแกงร้อนนะครับที่รู้จักกันนะครับแล้วก็ ต้นหอมนะครับและก็ เงาะกระป๋องนะครับ ติดตามครับ และเมนูที่ว่านั้นก็คือ ต้มจืดเงาะยัดใส้ กับกาบกิ้วกิ้วติดตามครับ มาที่การปรุงไส้นะครับเราจะใช้หมูบดใส่กระเทียมเลยครับ น้ำปลา ซอสปรุงรส แล้วก็ตามด้วย นี่ฮะ วุ้นเส้น หรือที่เราเรียกว่าเส้นแกงร้อนนั่นเองเราเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับแล้วก็หั่น คลุกเคล้าเลยครับ เติมพริกไทยป่นลงไปนะครับเพื่อนๆชอบ เผ็ดมากก็ใส่มากนะครับ แล้วก็คลุกเคล้า เสร็จแล้วเราทำการแยกเนื้อกับน้ำของเงาะนะครับกระป๋องนะครับ หมูนี่เราหมักไว้ประมาณ10 นาทีก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมายัดไส้นะครับเอาเงาะมานะครับแล้วก็เอา หมูยัดไส้ลงไปเลยนะครับนี่นะครับยัดไส้ลงไปนะครับ ยัดลงไปเลยนะครับเพื่อนๆจะ เดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จก่อนครับ ยัดไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปทำขั้นตอนการต้มจืดครับ พอน้ำ เริ่มเดือดเราก็จะเอาหมูที่ เหลือเนี่ยมาทำเป็นลูกชิ้นเงาะครับ นี่นะครับ บีบตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่หยอดลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ใส่เงาะยัดไส้ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะครับดุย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 ใส่ลงไปเลย นะครับเพื่อนๆจ๋า พอหมูใกล้สุกแล้วเราก็เติมน้ำเชื่อมลงไปเลยนะเราไม่ทิ้งนะครับน้ำเชื่อมของ เงาะกระป๋องนะครับเราไม่ทิ้งนะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยหวานขึ้นนะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆเลยนะฮะ ก็มีน้ำปลานะครับใส่น้ำปลาลงไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ สัดส่วนเดี๋ยวเขียนไว้ใต้คลิปครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะครับ เราขอชิมนะฮะรสชาติหน่อยนะครับ ร่องคอเลยนะครับถูกอกถูกใจแล้วสุดท้ายเราก็ใส่นี่เลยฮะต้นหอมซอยนะครับ ต้นหอมซอยใส่ลงไปเลยครับเพื่อนๆจ๋ากิ้ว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 กับกาบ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 ไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยกขึ้นโต๊ะครับ มาแล้วจ้าต้มจืดเงาะยัดใส้ เมนูเด็ด ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละไปละคลิปไปละคลิป